หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่เอกและเพื่อนๆไม่ได้คิดว่าจะเจอกับอะไรแปลกประหลาดเลยในทริปนี้พวกเขาตัดสินใจเดินทางมาเพราะอยากหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่และหาความสงบในธรรมชาติแม้การเดินทางจะยาวไกลแต่บรรยากาศของหมู่บ้านกลับน่าสนใจและดึงดูดให้พวกเขาอยากสำรวจ พวกเขาพักที่บ้านไม้หลังเล็กๆในหมู่บ้านที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติแค่บ้านที่ถูกทิ้งร้างมากมายและถนนที่เต็มไปด้วยหญ้ารกพวกเขามีเวลาทั้งวันในการสำรวจหมู่บ้าน พวกเรามากันไกลขนาดนี้แล้วไม่ลองเข้าไปสำรวจร้านนี้บ้างเหรอวิทย์เพื่อนของเอกที่ชอบสะสมของเก่าถามด้วยท่าทางตื่นเต้นเขาชี้ไปที่ร้านเล็กๆซึ่งตั้งอยู่ริมถนนร้านที่ดูเหมือนจะตั้งอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนโดยมีหน้าต่างไม้เก่าๆและประตูเหล็กบานเล็กที่เปิดต้อนรับลูกค้า เอกมองร้านนั้นอย่างสงสัยดูไม่ค่อยจะเหมือนร้านของที่ระลึกเลยนะเนี่ยแปลกมากเขากล่าวพลางมองไปที่ร้านซึ่งมีเครื่องรางและสิ่งของแปลกๆตั้งเรียงรายอยู่ภายใน วิทย์และเพื่อนๆเดินเข้าร้านไปก่อนที่เอกจะตามเข้าไปด้วยความลังเลเขารู้สึกถึงความมืดและบรรยากาศอึมครึมภายในร้านมีกลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นสมุนไพรบางชนิดที่ทำให้รู้สึกประหลาดใจ สวัสดีค่ะเสียงของหญิงสาววัยกลางคนดังขึ้นเมื่อเธอเดินออกมาจากมุมหนึ่งของร้านเธอสวมเสื้อผ้าแบบพื้นเมืองที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับยุคสมัยนี้มากนักดวงตาของเธอแฝงไปด้วยความลึกลับยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ทุกคนในกลุ่มหยุดนิ่งมองไปรอบๆก่อนที่จะหยุดอยู่ที่โต๊ะไม้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องรางต่างๆทั้งยันตะกรุดและเครื่องประดับที่ดูเหมือนจะมีอำนาจลึกลับ เครื่องรางพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นของที่หายากนะครับ วิทย์กล่าวขณะที่เดินไปที่โต๊ะ มันค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นๆที่เคยเห็น หญิงสาวยิ้มออกมาน้อยๆ มันเป็นของเก่าแก่จากหลายแห่งในภูมิภาคนี้ค่ะบางอย่างถูกใช้ในพิธีกรรมโบราณบางอย่างมีพลังที่สามารถช่วยเสริมโชคลาภหรือคุ้มครองแต่ก็ต้องระวังให้ดี เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ฟังแล้วดูซีเรียส เอกหยุดอยู่ที่ตะกรุดเก่าๆที่ถูกจัดอยู่บนแผ่นไม้ข้างๆมีลวดลายของยันเขียนอยู่บนมันดูแล้วมันทั้งเก่าและมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่เขาหยิบมันขึ้นมาเพื่อพิจารณาใกล้ ฮ่าฮ่า ไม่ควรเปิดมันค่ะ หญิงสาวรีบห้ามมันมีพลังบางอย่างที่คุณไม่อาจคาดเดาได้ถ้าเปิดมันขึ้นมาสิ่งที่ตามมาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ เอกรู้สึกขนลุกเล็กน้อยจากคำเตือนนั้นแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ทำให้เขาหยิบตะกรุดนั้นไว้ในมือและตัดสินใจจะซื้อมันไป ไม่เป็นไรหรอกครับผมแค่คิดว่าอยากลองเก็บไว้บูชา หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาที่ลึกลับก่อนจะยิ้มบางๆถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็ได้ค่ะแต่นี่เป็นคำเตือนอย่าเปิดมันขึ้นเด็ดขาด เอกจ่ายเงินและเดินออกจากร้านไปพร้อมกับเพื่อนๆแต่ในใจเขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ได้ถูกบอกกับเขาอยู่ หลังจากออกจากร้านเครื่องรางนั้นเอกและเพื่อนๆกลับมาที่บ้านพักที่หมู่บ้านพวกเขานั่งรวมกันในห้องนั่งเล่นหัวเราะคุยกันเกี่ยวกับการเดินทางที่แสนสนุกแต่มีบางสิ่งที่ทำให้เอกไม่สามารถวางใจได้เมื่อเขาหยิบตะกรุดขึ้นมาดูมันอีกครั้งมันยังคงมีลวดลายยันแปลกๆซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจความหมายของมันดีนักแต่ความอยากรู้อยากเห็นยังคงทับถมอยู่ในใจ เอาละผมขอดูมันหน่อยวิทย์ที่เห็นตะกรุดในมือเอกกล่าวเสียงเขาดูตื่นเต้นไม่น้อยมันดูเจ๋งดีนะนี่ทำจากวัสดุอะไรเนี่ย เอกลังเลเล็กน้อยก่อนจะยื่นตะกรุดให้เพื่อนดูพี่เขาบอกว่าอย่าห้ามเปิดนะแต่เขากล่าวทิ้งท้ายอย่างลังเล วิทย์จับมันขึ้นมาดูใกล้ๆก่อนที่จะเริ่มหมุนมันไปมาด้วยความสนใจมันดูเหมือนของจริงนะ พวกนี้ดูไม่เหมือนของที่ขายทั่วไปเลย ขณะที่วิทย์กำลังดูตะกรุดใบหน้าของเอกกลับเริ่มมืดมนลงเหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เขารู้สึกอึดอัดอยู่ในใจเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะเอกปุ้ยเพื่อนสาวของเขาถามด้วยความสงสัยขณะมองเขา ไม่รู้สิรู้สึกแปลกๆนะมันเหมือนมีใครมองเราอยู่เอกพูดเบาๆและหันไปมองรอบๆห้อง เพื่อนๆขำออกมาโนเอกรู้สึกกลัวเรื่องนี้เหรอวิทย์พูดพร้อมหัวเราะ เอกพยายามสะบัดความรู้สึกนั้นออกจากหัวก่อนจะโยนตะกรุดลงบนโต๊ะแล้วพูดอย่างตั้งใจเอาล่ะผมจะเก็บมันไว้แบบนี้จบกันไปเลย คืนเดียวกันนั้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนเอกกลับฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในที่มืดเธอสวมชุดที่เก่ามากสภาพเสื้อผ้าและผมยุ่งเหยิงบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเย็นยะเยือกและเสียงสะอื้นเบาๆเสียงของเธอก็ดังมาจากมุมมืดในฝัน ช่วย ช่วยด้วย เสียงนั้นกระซิบในอากาศ เสียงมันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดที่เอกไม่เคยได้ยินมาก่อน เอกสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวเขาหอบหายใจแรงขณะที่สายตาของเขามองไปรอบๆห้องที่มืดสนิทเขาพยายามตัดสินใจว่าจะลุกขึ้นไปหาน้ำดื่มหรือจะนอนต่อไปแต่ความรู้สึกที่เหมือนมีใครบางคนจ้องมองมาที่เขาก็ทำให้เขาหวาดระแวง เมื่อมองไปที่ข้อมือของตัวเองเอกพบว่ามีรอยเล็บเล็กๆขีดข่วนอยู่ทั่วแขนรอยขีดข่วนดูสดใหม่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ เอกรีบลุกขึ้นจากเตียงรู้สึกตัวว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเขาตะโกนเรียกเพื่อนๆที่นอนในห้องข้าง ฮ่าฮ่า วิทย์ ปุ้ย มาดูนี่ เขาเรียกเสียงดัง เพื่อนๆวิ่งเข้ามาหาเอกยืนอยู่กลางห้องหายใจหอบรอยขีดข่วนที่ข้อมือของเขายังปรากฏชัดเจนบนผิวหนัง อะไรกันเอก มันเป็นอะไร ปุ้ยถามด้วยความตกใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมไม่เข้าใจ เอกพูดเสียงสั่น เมื่อคืนผมฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งแล้วตอนนี้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างตามผมมาจากฝันนั่น วิทย์มองดูตะกรุดบนโต๊ะขณะเดียวกันก็นึกถึงคำเตือนของหญิงสาวในร้านเครื่องราง เราอาจจะต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ชัดเจน วิทย์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าไม่อยากให้มันแย่ลงไปกว่านี้เราต้องหาวิธีหยุดมัน เอกยืนมองตะกรุดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและรู้สึกว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมาหลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเอกและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีคำตอบพวกเขาต้องการหาวิธีแก้ไขสถานการณ์นี้ก่อนที่จะสายเกินไปเอกเก็บตะกรุดลงในกระเป๋าเสื้ออย่างระมัดระวังเหมือนมันเป็นสิ่งของอาถรรพ์ที่ต้องเก็บให้ห่างจากสายตา เราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแค่ฝันได้เอกพูดขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งทานอาหารเช้าในบ้านพัก วิทย์พยักหน้าใช่เราต้องหาคำตอบมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือฝันแค่ครั้งเดียว เราไปหาข้อมูลในหมู่บ้านกันไหม ปุ้ยเสนอ บางทีคนที่นี่อาจจะรู้จักเรื่องราวของตะกรุดหรือหญิงสาวในฝันของเอกก็ได้ พวกเขาตกลงกันว่าจะไปเยี่ยมผู้คนในหมู่บ้านและถามหาข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดและตำนานที่อาจเกี่ยวข้องกับหญิงสาวในฝันเอกยังรู้สึกสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกถึงความอยากรู้ที่จะค้นหาความจริง หลังจากเดินไปยังบ้านหลังหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นที่อยู่ของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านพวกเขาได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าบ้านเธอสวมผ้าปูปากและมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นแต่ดวงตาของเธอกลับแหลมคม สวัสดีครับเรากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับตะกรุดเก่าๆที่มีลวดลายแปลกๆหน่อยครับ เอกถามออกไปด้วยน้ำเสียงสุภาพ หญิงชรามองพวกเขาอย่างสงสัยก่อนที่จะขยับตัวลุกขึ้นและเดินเข้าไปในบ้าน พวกเจ้ามาจากที่ไหนกัน มาหามันทำไมกันถึงตอนนี้ วิทย์ตอบด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง พวกเรามาจากเมืองข้างๆครับเรากำลังสนใจเรียนรู้เกี่ยวกับของเก่าในหมู่บ้านนี้ หญิงชรามองพวกเขาด้วยสายตาที่เหมือนรู้ว่ามีบางอย่างไม่ปกติเธอเดินกลับไปที่บ้านและดึงหีบไม้เก่ามาก่อนที่จะหยิบหนังสือเก่าปหนึ่งออกมา นี่คือหนังสือบันทึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านเราหญิงชรากล่าวขณะเปิดหนังสือเก่าๆหนึ่งเล่มและมันก็มีตำนานเกี่ยวกับตะกรุดนี้ด้วยตะกรุดที่ถูกทำจากกระดูกของหญิงสาวคนหนึ่ง เอกหันไปมองหญิงชราด้วยความตื่นเต้นมันเป็นของจริงหรือครับ หญิงชราเงียบไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆหญิงสาวที่พูดถึงในตำนานนั้นเป็นคนที่ถูกฝังทั้งเป็นเมื่อหลายสิบปีก่อนในป่าช้าหลังหมู่บ้านนี้เธอถูกกล่าวหาว่าทำลายพิธีกรรมและทำให้หมู่บ้านต้องเผชิญกับคำสาป เธอหยุดพูดและมองพวกเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเห็นใจทุกครั้งที่มีคนเปิดตะกรุดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิญญาณของหญิงสาวจะกลับมาและมันจะตามทวงสิ่งที่มันเสียไปจากคนที่เปิดมัน เอกและเพื่อนๆมองหน้ากันด้วยความตกใจแต่สิ่งที่หญิงชราพูดทำให้พวกเขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือความกลัวจากจินตนาการ แล้วเธอต้องการอะไรจากเราเอกถามเสียงเบา หญิงชรามองเขาอย่างรู้ทัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปลดปล่อยวิญญาณนั้นเธอต้องการให้คุณช่วยทำพิธีบางอย่างเพื่อปลดปล่อยเธอแต่คุณต้องระมัดระวังเพราะถ้าทำผิดพลาดทุกสิ่งจะยิ่งแย่ลง ทำพิธีอะไรครับวิทย์ถามด้วยความอยากรู้ หญิงชรานิ่งไปสักพักก่อนจะหยิบของบางอย่างออกมาจากหีบไม้แล้วแสดงให้พวกเขาดูนี่คือเครื่องรางที่ใช้ในพิธีการปลดปล่อยวิญญาณของเธอต้องใช้ตะกรุดนี้ให้ถูกต้องและต้องมีคำสัญญาที่แท้จริงกับวิญญาณของเธอ แต่เธอไม่ได้พูดอะไรต่อจึงทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความรู้สึกว่าพวกเขากำลังเผชิญกับสิ่งที่อันตรายกว่าที่คิด เอกรู้สึกได้ถึงความกดดันในและเริ่มรู้ว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาได้อีกต่อไป หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากหญิงชราที่หมู่บ้านเอกและเพื่อนๆรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับมากยิ่งขึ้นพวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเอกได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจจะหาทางปลดปล่อยวิญญาณที่ติดตามเขามาแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่เขาคิด คืนนั้นเอกตื่นขึ้นกลางดึกอีกครั้งคราวนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นการตื่นขึ้นในห้องที่มืดและเงียบเกินไปจนเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวรอบตัว แม้กระทั่งเสียงสะอื้นที่คุ้นเคยดังขึ้นในอากาศ ช่วยด้วยเสียงของหญิงสาวดังขึ้นเบาๆรอบตัวเขา เอกรีบลุกขึ้นจากเตียงเหงื่อท่วมตัวมือเย็นเฉียบรอยเล็บบนร่างกายเขาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม เขาพยายามที่จะเคาะประตูห้องเพื่อนๆแต่ก่อนที่เขาจะออกจากห้องเสียงบางอย่างจากกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้น มันคือเสียงของตะกรุด เอกหยิบมันขึ้นมาอีกครั้งดวงตาของเขาจ้องมองมันด้วยความลังเลแต่ในใจเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่จะต้องจัดการเรื่องนี้ให้จบเขาไม่สามารถปล่อยให้ความกลัวครอบงำเขาได้อีก เราต้องทำตามคำแนะนำของหญิงชราเขาพึมพำกับตัวเอง เอกเดินไปที่ห้องของเพื่อนๆพร้อมกับตะกรุดในมือขณะที่เขาเปิดประตูเข้าไปวิทย์และปุ้ยต่างก็ตื่นจากการสะดุ้งเหมือนกัน เอก นี่มันอะไรอีก วิทย์ถามเสียงเครียดเมื่อเห็นท่าทางของเอกที่ดูเหมือนจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง เราต้องทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณนั้น เอกพูดเสียงหนักแน่นหญิงชราบอกว่ามันไม่ใช่แค่การปล่อยวิญญาณธรรมดาเราต้องให้คำสัญญากับเธอแต่ถ้าผิดพลาดทุกอย่างจะเลวร้ายขึ้น ปุ้ยมองตะกรุดในมือเอกด้วยสายตากังวล เราจะทำยังไงล่ะพิธีอะไรที่ต้องทำกัน เอกอธิบายถึงข้อมูลที่หญิงชราให้ไว้แม้ว่าจะยังไม่ค่อยเข้าใจดีนักแต่เขารู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถทำได้คนเดียว พิธีนี้ต้องใช้ของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวคนนี้ เอกพูดก่อนจะเปิดกระเป๋าเสื้อออกและนำเครื่องรางจากหญิงชราที่เขานำติดตัวมาให้เพื่อนๆ ดู วิทย์หยิบเครื่องรางในมือและถามอย่างสงสัย สิ่งนี้มันคืออะไร มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในพิธีแต่ยังไม่หมดแค่นั้นเราต้องไปที่ป่าช้าหลังหมู่บ้านที่ที่เธอถูกฝัง เอกพูดเสียงต่ำ เพื่อนๆต่างตกใจไม่น้อยแต่ในที่สุดพวกเขาก็ยอมตกลงที่จะตามเอกไปเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดค่ำพวกเขาเตรียมตัวที่จะเดินไปยังป่าช้าเพื่อทำพิธีให้เสร็จสิ้น เมื่อเดินมาถึงป่าช้าเอกรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศมันเหมือนกับว่าอากาศที่นี่เต็มไปด้วยความตึงเครียดพวกเขาก้าวเดินไปตามทางที่รกเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆขณะที่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ท่ามกลางความมืดมิดนั้นเอกรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นกำลังจ้องมองเขาอยู่ เราต้องหาหลุมฝังศพของหญิงสาวคนนั้นให้เจอเอกพูดเสียงเบา วิทย์ที่เดินตามมาข้างๆถามเสียงเครียด ถ้าเราทำผิดพลาดล่ะ ถ้าเราผิดพลาดอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราคงต้องเสี่ยงแล้วล่ะ เอกตอบ ขณะที่พวกเขากำลังค้นหาหลุมศพในป่าช้าไฟฉายก็ส่องไปบนหลุมฝังศพที่เก่าแก่แห่งหนึ่งมันถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์รกท่ามกลางความเงียบสงัดนั้นพวกเขาสังเกตเห็นแผ่นหินที่จารึกชื่อบางชื่ออยู่ นี่คือที่นี่หรือเปล่า ปุ้ยถามด้วยเสียงสั่น เอกพยักหน้าและเดินเข้าไปใกล้หลุมศพมากขึ้นเขาไม่อาจหยุดตัวเองจากความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำอาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไป พวกเขาทำพิธีตามคำแนะนำของหญิงชราเอกถือเครื่องรางและตะกรุดไว้ในมือขณะบรรยายคำสัญญาที่เขาได้ยินมาทันทีที่เขาพูดจบร่างบางที่คล้ายจะเป็นแสงจางๆปรากฏขึ้นในอากาศ หญิงสาวในฝัน บรรยากาศในป่าช้าท่ามกลางความมืดมิดเริ่มกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้เอกยืนอยู่ท่ามกลางแสงจากไฟฉายที่สั่นไหวร่างของหญิงสาวในฝันปรากฏขึ้นในอากาศตาเธอเป็นประกายเจิดจ้าส่องประกายอันเย็นเยียบและเศร้าหมองเสียงสะอื้นที่คุ้นเคยดังมาอย่างใกล้ชิดสั่นสะเทือนอยู่ในหัวใจของเอก หญิงสาวยืนนิ่งในอากาศราวกับจ้องมองเขาแต่ไม่ได้พูดอะไรมีเพียงเสียงสะอื้นที่ดังก้องในใจของทุกคน ฉันมาหามันแล้ว เสียงของเธอดังขึ้นเบาๆก่อนที่จะหันหน้ามามองเอก เอกรู้สึกเหมือนหัวใจเขาจะหยุดเต้นเมื่อสายตาของหญิงสาวสัมผัสกับตาของเขาเขาหยิบตะกรุดในมือแน่นและเริ่มพูดคำที่หญิงชราให้ไว้ ขอโทษที่ทำให้เจ้าเจ็บปวด ขอโทษที่ไม่ได้เข้าใจความทุกข์ของเจ้า ขอโทษที่ทำให้เจ้าไม่สามารถพักผ่อนอย่างสงบได้ เอกพูดเสียงสั่น แต่ในใจเขาก็แน่วแน่ที่จะทำให้ทุกอย่างจบลง หญิงสาวยืนนิ่งเหมือนกับรอฟังคำพูดของเขาเมื่อเสียงสะอื้นเงียบลงเหมือนเวลาได้หยุดลงชั่วขณะ ข้าขอสัญญาว่าจะช่วยเจ้าปลดปล่อยจากความเจ็บปวดนี้ ข้าจะไม่ให้เจ้าเป็นเช่นนี้อีก เอกพูดต่อ ร่างของหญิงสาวเริ่มสั่นสะท้านในตอนแรกมันดูเหมือนจะเป็นการแสดงออกของความขัดแย้งภายในแต่ในที่สุดเสียงสะอื้นก็เงียบลงและร่างนั้นเริ่มเบลอเหมือนกลายเป็นแสงจาง ฮ่าฮ่า ขอให้เจ้าจงไปอย่างสงบ เอกกล่าวด้วยความตั้งใจ เมื่อคำพูดนี้ดังขึ้นในอากาศร่างของหญิงสาวเริ่มจางหายไปท่ามกลางแสงที่เบลอและค่อยๆหายไปจนหมด แต่ก่อนที่เธอจะหายไปสนิทเธอหันมามองเอกด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณและจากนั้นเธอก็หายไปในอากาศอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางความเงียบสงบที่ตามมาทุกอย่างเหมือนกลับสู่สภาวะปกติอีกครั้งปุ้ยและวิทย์มองไปที่เอกซึ่งยืนอยู่อย่างเงียบๆจ้องมองไปยังสถานที่ที่หญิงสาวเคยยืนอยู่ มันจบแล้วใช่ไหม ปุ้ยถามด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เอกพยักหน้าอย่างเชื่องช้าแม้ว่าจะยังรู้สึกถึงความกลัวในใจแต่เขาก็รู้ว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง ใช่มันจบแล้ว เอกพูดตอบเสียงเบา พวกเขาหันหลังกลับและเดินออกจากป่าช้าไป ในที่สุดหลังจากผ่านการทดลองและการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มืดมนที่สุดพวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าหลายสิ่งในชีวิตเริ่มคลี่คลายลงความเครียดและความหวาดกลัวที่ตามมานานเริ่มหายไป เมื่อถึงบ้านพักเอกยังคงจับตะกรุดในมืออย่างระมัดระวังสัมผัสของมันทำให้เขารู้สึกถึงพลังที่บางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่แต่ในขณะเดียวกันเขารู้ว่าเขาได้ปลดปล่อยหญิงสาวจากคำสาปที่เธอต้องเผชิญมานานหลายปี มันจบแล้วจริงๆหรือเอกวิทย์ถามอีกครั้งขณะที่พวกเขานั่งล้อมวงกัน เอกเงียบไปก่อนจะยิ้มบางๆให้กับเพื่อนๆใช่มันจบแล้วเขาพูดเบาๆก่อนจะหยิบตะกรุดเก็บใส่กระเป๋าอย่างระมัดระวัง แต่เราก็จะไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้นนี้และจะไม่มีวันมองเครื่องรางอย่างที่เคยคิดมาก่อนเอกพูดต่อ ปุ้ยพยักหน้าใช่เราไม่ควรดูถูกสิ่งที่ไม่เข้าใจและต้องระมัดระวังในทุกๆการตัดสินใจของเรา และด้วยคำพูดเหล่านั้นทุกอย่างในคืนนั้นก็เหมือนกับการปิดฉากของเรื่องราวที่ทุกคนไม่เคยลืม บรรยากาศในบ้านพักเริ่มสงบลงทุกคนพยายามใช้ชีวิตตามปกติแต่ลึกๆในใจของพวกเขาทุกคนก็รู้ว่าบางสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่อาจถูกลืมไปได้ตะกรุดและความลึกลับที่มันซ่อนอยู่จะยังคงเป็นความทรงจำที่ฝังแน่นในใจตลอดไป